ท่านผู้ชมครับคลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องเงิน แต่ <laughs> เดี๋ยวจะหัวเราะ คนที่มีเงิน แต่สุขภาพไม่ดีโอ้โหครับ
ต้องระวัง
โอ้โหเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
ผมเห็นเศรษฐีหลายคนมากมานะครับ มีเงิน แต่เครียด บางคนก็ แหมเขาเรียกอะไรนะนั่งรถเข็นเยอะมากอันนี้รถเข็นนี่เห็นเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ใช่
ไปไหนก็ต้องจูงอะไรพวกนี้นะฮะเงินทำมาดี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ควรคู่กับการมีเงินด้วยก็คือสุขภาพต้องดีด้วย
ค่ะ
นะครับ วันนี้จะโชว์ มือที่ <laughs> สุขภาพไม่ค่อยดีนะฮะไม่รู้จะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ มาถึงตรงที่มือเกี่ยวกับสุขภาพนะฮะท่านที่มีมือลักษณะนี้ยิ่งต้องระวังตัวนะฮะ
นะคะมาดูกันนะคะต้องระวังตัวมากๆระวังตรงไหนนะคะ
ต้องระวังตัวเลยนะฮะ ครับ ครับ
ดูนะคะ
เส้นมันจะเป็นยังไงฮะ กระดึกกระดุยอย่างนี้แหละฮะ เส้นมันจะ
คนนี้จะเป็นคนที่มือนิ่มเหลว นะคะมือนิ่มเหลวเห็นไหมฮะ
ครับ
คุณเก่งเห็นไหมว่าเส้นหลั
เส้นหลัก
กคือเส้นใจ
เส้นใจสมอง
เส้นสมองเส้นชีวิต
ชีวิต มันจะ
เส้นใจเส้นสมองเส้นชีวิต
ดูเบลอๆเนาะ
นะคะลองดูนะเบลอหมดเป็นลูกโซ่
ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เส้นชีวิต ขาดตอนเห็นไหมคะ เส้นชีวิตขาดตอนเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่อายุสั้นนะฮะเส้นชีวิตขาดตอนเนี่ยคือใจร้อนใช่ไหมฮะ
เส้นชีวิตขาดตอนถือว่าเป็นคนอายุเป็นคนเส้นชีวิตสั้น
อ๋อ
นะคะเป็นคนเส้นชีวิตสั้นหมายถึงไม่ควบคุมอารมณ์
ก็คือ การควบคุมอารมณ์จะไม่ค่อยดี
การควบคุมอารมณ์ไม่ดีคือปรี๊ดง่าย นะเส้นชีวิตสั้นคือใจร้อน
ใจร้อน
เส้นสมองสั้นตัดสินใจเร็ว
ครับ
นะคะแล้วก็เส้นสมองแล้วก็เส้นเบลอทุกสามเส้นเลย
เส้นหลักไปทั้งหมดเลย
นะเส้นหลักเบลอแล้วก็ เส้นสมองเรียบ
เรียบอีก
แล้วก็มือนิ่มเหลวเซนซิทีฟง่ายพูดง่ายๆเห็นไหมฮะคนนี้เป็นคนเห็นไหมฮะ เส้นจุกจิกจุกจิกละเอียดมากนะคะเป็นคนจุกจิกจู้จี้มือนิ่มเหลวก็เซนซิทีฟง่าย
ครับ
เส้นสมองเรียบอย่างนี้แนวชี้ไปทางเนินจันทร์ช่วงปลาย เป็นคนเซนซิทีฟง่าย
ครับ
เครียดง่ายใจร้อนการควบคุมอารมณ์ไม่ดีเอาแต่ใจตัวเอง
ครับ
นะคะคนนี้ถ้ามีอายุ นะคะถ้ามีอายุประมาณ50กว่าขึ้นไปให้ระวังสุขภาพคนนี้ต้องกินยาต่างข้าว นะคะ
อืม
ฉะนั้นต้องแก้ไขยังไง
เออนี่อันนี้สำคัญ
นะคะแก้ไขยังไงพยายามปล่อยวาง พยายามปล่อยวางถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นลูกเป็นอย่างนี้อย่าไปโอ๋เหมือนคุณหนู
อืม อ๋อ
พยายามหาทางให้เขาเข้าทางธรรมให้ได้
อืม
เพราะพระพุทธเจ้าสอนให้การปล่อยวางไม่ยึดติด
อืม
และเป็นผู้มีจิตเมตตา
อืม อืม
นะคะเนี่ยต้องมาในแนวนี้นะคะ
ต้องเข้มกับตัวเองเลยเรื่องนี้ต้องรีบ
ต้องก็
คือ ถือเอาเป็นแบบเรียกว่า เป็นแนวปฏิบัติที่ตัวเองจะต้องปฏิบัติเลยไม่เช่นนั้นแหละ
ก็การปฏิบัติตามแนวพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ไม่ได้ให้มาถึงกับนั่งปฏิบัติทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ใช่ขนาดนั้นให้อยู่ในศีล
ซวยแน่ อืม ครับ
ให้ระวังจิตให้ปล่อยวาง
อืม อืม
นะคะก็เท่านั้นแหละนะคะแล้วก็อย่าไปเครียด อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยไป
แต่มันก็ยากสุดแล้วนะปล่อยวาง
นะปล่อยวางก็ต้องปล่อยให้ได้ ค่ะนั้นน่ะ
แล้วก็ขอบอกย้ำอีกทีนิดหนึ่งนะฮะคือพี่จะไม่ใช่แบบปล่อยวางแล้วเมินเฉยนะฮะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แบบปล่อยวางแล้วก็วางเฉยนะฮะพี่มณีเป็นพวกแบบ ปล่อยวาง แล้วก็ลุกขึ้นสู้ ทันทีเลยนะฮะ
ต้องเป็นอย่างนั้นค่ะ
พอเจอปุ๊บ ไอ้นี่มันทางตันไว้ สู้มันสักพักหนึ่งเฮ้ยมันล้ม ไปทางอื่นละ
ใช่
ใจเขาแหมสุดยอดนะฮะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องว่า สำคัญนะฮะสำหรับช่วงเรียกว่า ในช่วงชีวิตของเรา ที่ในช่วงเวลาเนี้ย
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์หลายๆอย่างนะฮะมันจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดสักเท่าไหร่เพราะว่ามันอะไรมีหักเหเยอะมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่มนุษยชาติของเรานี่จะต้องเจอในช่วงเวลานี้นะฮะ
ค่ะ
บางทีงานการที่ทำอะไรดูมั่นคงดีนะฮะ
ใช่ค่ะ
จู่ๆพลิกเลย
ใช่
เยอะเลยสมัยก่อนๆนะทั้งมั่นคงนี่โอ้อยู่จนตายเลยได้เกษียณเลย
ใช่ใช่ใช่
ยุคนี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
ต้องฝึกการปล่อยวางแล้วก็ปลุกจิตใจให้ลุกขึ้นสู้ใหม่ขึ้นด้วยนะฮะล้มแล้วลุก
สมัยนี้นะคะ บางคนทำงานเป็นระดับผู้บริหาร
ครับ
คุณก็อย่ามั่นใจในบริษัทนะบางทีบริษัทยิ่งใหญ่แค่ไหนเขาก็ปิดกิจการได้นะ
จริง จริง
ฉะนั้นตอนนี้ทุกคนเนี่ยนะคะไม่ว่านะถ้าท่านยังไม่ได้มีเงินเป็น
ครับ ครับ
50 ล้าน100 ล้านท่านต้องมีอาชีพเสริมนะ
ครับ ใช่ใช่
จะยึดเงินเดือนอย่างเดียวไม่ได้
เออเออใช่ใช่
นะคะหรือถ้าท่านอยู่ได้จนถึงอายุ60นะถ้าอายุ60ท่านเป็นบริษัทที่มั่นคงท่านก็ต้องมีบำเหน็จบำนาญออกบำเหน็จออกมานั่นแหละ
เออ ครับ
มีเงินสักก้อนหนึ่งมาสัก10 ล้านสมมติได้มาสัก10
อืม
ล้านอย่างเงี้ยเงิน10 ล้านเนี่ยถ้าเกิดท่านเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
โอ้โหไปท่านนอนโรงพยาบาลท่านเดือนหนึ่งเนี่ยหรือ2 เดือนก็หมดเป็นล้านนะ
อืม
หนักนะ
หนักนะ
ถ้าไม่มีประกัน มีประกันบางทีก็ไม่พอ
ใช่
นะคะฉะนั้นบางทีเงิน10
อืม
ล้าน20 ล้านนี่มันก็ไม่ไหว โอเค
ถามนิดหนึ่งก่อนปิดคลิปนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับอย่างเช่นมือของพี่พัชนีนี่เป็นมือที่ทรงพลังนะฮะเส้น ก็มีเส้นที่แข็งแรงนะฮะ
อืมอืม
และถ้าสมมุติร่างกายอ่อนแอนี่นะฮะ
อืม
เส้นมันจะเปลี่ยนเป็นเบอร์เล็กๆแบบนี้ป่ะอ๋อมันจะเริ่มมีสัญญาณบอกเหมือนกัน
เบลอค่ะมันจะเบลอ ถ้าเป็นมันจะมันประพิมพ์จะเห็นเลยมันจะเลือนออกมา
อ๋อเพราะฉะนั้นก็เป็นการเช็คอย่างหนึ่งให้เราแต่ต้องพิมพ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องพิมพ์
มองมือบางทีมองไม่ชัดใช่ไหม
สมัยโบราณเนี่ยเขาดูที่ฝ่าสีของฝ่ามือ
ครับ
คนที่สุขภาพไม่ดีเนี่ยสีของฝ่ามือมันจะซีดๆและเลือดลมเดินไม่ดี
อ๋อ ไม่เป็นแดงๆ
ไม่ชมพูแล้วมันจะออกขาวซีดๆคุณเก่งลองสังเกตคนใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยเลือดลมมันไม่ดีมันจะเริ่มซีดละ
อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อ
เหมือนกันอย่างนั้นนะ
ซีดอย่างครับ
นี่ก็เริ่มจะซีด <laughs> ยังชมพูน้อยๆอยู่
ไม่ซีดนะยังแข็งแรงอยู่นะฮะ
ออกแดดไม่ได้นะคะตอนนี้ออกแดดไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่าพี่พัชนีมีภารกิจที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ที่เป็นหน้าที่ที่สำคัญสำหรับชีวิตของพี่พัชนีก็คือการถ่ายทอด วิชาความรู้จากวิชาลายมือนี้นะฮะให้กับท่านผู้ชมนะฮะใครที่จะมาเรียนนี่นะฮะวันที่1กรกฎาคมนี้ มั่นใจได้เลยว่าพี่พัชนียังอยู่อย่างแน่นอน
ค่ะถ้าไม่ตากแดดนะ <laughs> โอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ